เราอยู่กับ Suzuki Jimny แล้วนะครับ ก็คันนี้เลยเลือกชุดแต่งเรียกว่า Baby G ก็เป็นเรียกว่าสไตล์ของ Benz G-Class นะครับ ก็รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยก็ดูเผินๆแล้วเหมือน G-Class ย่อส่วน เรามาดูกันว่ารายละเอียดที่ตกแต่งเข้าไปเนี่ย part เนี่ยหลายสิบชิ้นเลยมีอะไรกันบ้าง ซูซูกิจิมมี่ต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นรถ Offroad นะแต่ไม่ใช่แบบรถเครื่องใหญ่จะลุยอะไรมากมายก็ไม่ใช่นะครับแต่ก็ลุยได้อยู่นะเครื่องยนต์เขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะก็ไว้ขับขี่เล่นในเมืองลุยบ้างอะไรประมาณนี้ฮะแต่ก็เป็นรถที่เป็นขับขี่แบบพาร์ทไทม์นะก็ลุยได้พอสมควรชุดด้านหน้านี่ต้องบอกเลยยกชุดเปลี่ยนเลยฝากระโปรงบังโคลนหน้านะครับตัวโครงกระจังกับโครงกรอบไฟนะครับ กันชนหน้าก็เปลี่ยนโป่งล้อก็เปลี่ยนไฟเลี้ยวมุมนะซึ่งเป็นสไตล์ G-Class ซึ่ง Suzuki ตัว Jimny เนี่ยรถเดิมไม่มีนะครับก็มีเพิ่มเข้าไปนะครับก็เรียกว่าชุดด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนยกชุดเลยแล้วก็ดูบึกบึนขึ้นดูใหญ่ขึ้นเหมือนแบบเพิ่มกล้ามนะให้กับ Suzuki Jimny นะครับไว้พร้อมรบ ในส่วนของด้านข้างนะเนื่องจากว่าคันนี้ยังใช้ล้อเดิมอยู่เดี๋ยวเรื่องล้อนี่จะเป็นโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งที่ลูกค้าจะเปลี่ยนนะครับชุดแต่งใหม่อยู่ในล้อเดิมเราจะเห็นเลยว่าโป่งล้อเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ขึ้นมาผมว่าดูด้วยสายตาเนี่ยต้องมีประมาณสักสามนิ้วได้นะครับที่ยื่นออกมามากกว่าล้อถ้าเราใส่ล้อใหญ่เข้าไปเนี่ยรถก็จะดูแบบใหญ่ขึ้นบึกบึนขึ้นเลยนะครับก็ชุดของ Baby G เนี่ยก็มีโป่งล้อมาให้ด้วยนะครับมีบันไดข้างแล้วก็โป่งล้อหลังแล้วก็ยังจะมีคิ้วซึ่งเป็นสไตล์ของ G-Class รอบคันเลยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับถ้าเราดูในมิติของด้านข้างเนี่ย รถคันนี้ก็ดูใหญ่ขึ้นดูกว้างขึ้นนะครับยิ่งถ้าใส่ล้อใหญ่ๆเข้าไปเนี่ยเวลาเราเห็นด้านหน้าด้านหลังนะฮะเราจะดูรู้เลยว่ามิติรถมันใหญ่ขึ้นบึกบึนขึ้น ในชุดของเขาเนี่ยก็จะมีตัวเรียกว่า roof ไอตัวสปอตไลท์นะครับแล้วก็ roof spoiler ให้ด้วยซึ่งตัว roof spotlight เนี่ยสามารถเปิดปิดได้มีรีโมทควบคุมนะเวลาเราลุยนะครับหรือว่าอยู่ในที่มืดเนี่ยเปิดมาตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี ก็ความสว่างเนี่ยค่อนข้างไกลเลยแล้วก็สว่างมากๆเลย ในส่วนของด้านท้ายกันนะครับก็แน่นอนครับกันชนหลังก็ต้องสไตล์ G-Class g หกสาม นั่นเองนะครับก็ชุดกันชนนะแล้วก็จะมีตัวคาดกลางนะครับแล้วก็ตัวคาดล่างด้วยนะครับแล้วก็ชุดไฟเนี่ยสไตล์ G-Class เลยนะครับถ้าเกิดว่า ที่เราเคยเห็น G-Class อยู่ก็จะเป็นไฟเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็จะมีคาดอยู่ตรงกลาง ก็เรียกว่าสไตล์ G-Class เลยรอบคันนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์ เป็นรูปสปอยเลอร์แบบสไตล์ Brabus นะ ก็เรียกว่าคันนี้เป็น Suzuki Jimny ที่ใส่ชุดแต่ง Baby G แบบ g หกสาม นั่นเอง ก็เป็นรถ Offroad ที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับ แล้วก็มาใส่ชุดแต่ง Baby G เนี่ยก็ทำให้รถดูเท่ขึ้นดูบึกบึนขึ้น ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบรถสไตล์ Offroad Ascend Auto Parts เพิ่งทำไปคลิปหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแท้งสามร้อยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เผื่อใครสนใจก็สามารถกดดูได้เลยนะครับ ฝาก Ascend Auto Parts ไว้ด้วยนะครับ เราถนัดงานรถยุโรปแต่รถ Offroad แบบนี้เราก็ทำได้เหมือนกัน